สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้ก็ พามาแต่ง ต้นฝรั่งครับแต่งฟอร์มนะครับ ฝรั่งต้นนี้น่าจะปลูกไปประมาณสัก สามเดือนครับ ก็ เริ่มออกลูกแล้วครับ แต่ทีเนี้ยรุ่นรุ่นนี้ผมจะยังไม่ไว้นะครับแล้วก็จะตัด ตัดกิ่งครับแต่งกิ่ง จะไว้ ไซส์นี้ครับ จะไว้ลูกไซส์นี้ คือฝรั่งสวนเนี่ยครับผมปลูกไปเรื่อยๆนะครับผมทอนกิ่งแล้วก็จะ มาลงปลูกเรื่อยๆ ทีเนี้ย พอฝรั่งเราเป็นไซส์นี้ละ อันนี้อันนี้สูตรของผมนะครับสวนผม ผมก็จะมาคัดกิ่งครับอย่างต้นเนี้ยอย่างกิ่งเนี้ยผมเอาออกเลย นะครับเอากิ่งนี้ออก อันนี้ไม่เอา จริงๆถ้าจะไว้เอาไว้ชิมก็ไว้ได้นะครับถ้าสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกใหม่แล้วมีต้นไม่เยอะ แต่ของผมมันมีต้นเยอะแล้ว เราก็จะมี นี่เลยครับมีเพี้ย ส่วนนี้ทำแบบไม่ได้ใช้ยานะครับ ทีนี้เหลือสามกิ่งพวกผมก็ตัดเลย เอาให้สูงสักห้าสิบเซนนะครับ จุดเนี้ยนี่ก็ตัด กิ่งแขนงนี่เอาออกก่อนนะครับเดี๋ยว ให้เขาเป็นยอดครับ เดี๋ยวรอบหน้าเขาจะก็จะได้สายนูนแล้วครับ ชุดนี้จะยังไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยงต้นให้ใหญ่ ปุ๋ยที่ใส่ก็ ถ้ามี ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดก็ใส่ได้ครับเพื่อนๆแล้วก็สูตรเสมอก็ใส่ได้นะครับแต่ของผมมัน ผมใส่สูตรเสมอครับ เดี๋ยวเขาจะแตกพุ่มครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาคัดกิ่งไว้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งครับต้นนี้ก็ นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีต้นน้อยก็ห่อไว้ก็ได้แต่ต้นเนี้ยมันไม่สมควรห่อนะเพราะว่าฟอร์มเขา อันต้นเขายังเล็กฮะนี่ออกเลย อันนี้เอาไว้แค่สองพอครับ เดี๋ยวเขาก็แตกใหม่นะครับเนี่ย เหลือแค่นี้ครับ เดี๋ยวรุ่นต่อไปเดี๋ยวเวลาเขาแตกกิ่งมาใหม่เนี่ยเรา ใส่ปุ๋ยครับใส่ปุ๋ยตัวหน้าสูงๆหน่อย ยูเรียก็ได้นะครับยูเรียใส่ก็ดีแต่ว่าใส่ผสมสูตร เสมอครับ ก็ ใช้ได้อยู่ดีอยู่ ต้นนี้ก็ เนี่ยครับเขาเริ่มแตกละ นี่ก็ไม่เอาครับ ออก เลี้ยงเป็นต้นเดียว กิ่ง นี่ตัดเนี่ย กิ่งเนี้ยออกเลยครับ ทำโครงสร้างเขาไว้ครับแล้วเดี๋ยวเวลาไว้ลูกชุดแรกเราก็จะไว้ได้เยอะหน่อย กิ่งที่แตกออก อย่างเงี้ยไม่เอาเลยครับผมเอาออก บางที เนี่ยครับเดี๋ยวเขาจะแตก เป็นพุ่มครับ ต้นนี้ก็เหลือเมนไว้สาม ไอ้กิ่งนั่นมันเป็นกระโดงพุ่งขึ้นมาผมก็ปล่อยเลยครับ กิ่งแตกข้างล่างที่เป็นกระโดงพุ่งพุ่งขึ้นนะครับ เขาจะโตเร็วมากเลยครับเพื่อนๆ นี่ก็รอไว้ลูกแล้วครับ ต้นนี้ไว้ลูกแล้ว เนี่ยครับเพื่อนๆต้นสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ครับ เขาจะลอกเปลือกตลอดนะครับเนี่ยลอกคราบ พยายามโตตลอด ไซส์นี้ก็เริ่มไว้นะครับ สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็ ไว้เท่านี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้ามีสาระอะไรผมก็จะมาถ่ายลงให้เพื่อนๆดูครับ สวัสดีครับ